อันนี้นะคะที่พักนะคะ ทีแรกว่าจะนอนโดมนะคะ คราวนี้พอไปดูโดมแล้ว รู้สึกพอเวลาแดดออกรู้สึกจะ น่าจะร้อนอบอยู่เหมือนกัน แล้วก็แถวนี้จะเป็นพัดลมนะคะ เพราะว่าเขาว่าอากาศอุณหภูมิอะค่ะถึง สิบเก้า องศา ก็เลยไม่เลือกที่จะนอนโดมนะคะ แล้วอย่างโดมก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้านนอกนะคะ จะประมาณอย่างนี้ คราวนี้ตอนที่มาเมื่อ เมื่อ เมื่อสักครู่อะค่ะ แดดมันจะร้อนๆนะคะ ตรงโดมก็กลัวว่าจะร้อนเหมือนกัน แต่ไม่แน่ใจนะคะ ว่าร้อนหรือเปล่า เราก็เลยขึ้นมาเป็นบ้านพักนะคะ เป็นบ้านพักอยู่บนหน้าผาสูงนะคะ สุดบนยอดดอยเลยนะคะ สุดเลย แล้วดูบรรยากาศนะคะ หน้าห้องพักนะคะ ก็คือเป็นหุบ เป็นหุบเขาอะค่ะ เป็นช่องลมด้วย แล้วตรงนี้ลมจะค่อนข้างเย็น ตอนนี้ก็รู้สึกเริ่มหนาวแล้ว ตอนนี้นะคะ ฝนยังไม่ตก แต่ว่ารู้สึกเริ่มหนาวนะคะ แล้วตรงนี้จะค่อนข้างรับ เอ่อ เห็นทะเลหมอกได้ดีนะคะ เนี่ย อันนี้ก้อนเมฆก็เริ่มก่อตัวแล้วนะคะ เนี่ย เหมือนเราอยู่ใกล้กับก้อนเมฆมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ คือเราอยู่สูงสุดเลยค่ะ บนยอดดอยที่ภูสายลมนะคะ หรือที่เขาเรียกกันว่าเดอะโดมนะคะ เดอะโดมนะคะ ดูวิว ก็คือลมจะพัดผ่านตลอดเวลานะคะ ห้องจะคืนละแค่พันสามนะคะ ส่วนโดมจะแค่พันหนึ่ง ห้องตรงนี้จะแค่พันสามนะคะ เป็นบ้านเป็นหลัง ส่วนโดมจะหนึ่งพันบาท เนี่ยนะคะ อันนี้ก็ล้อมรอบนะคะ ล้อมรอบไปด้วยรีสอร์ทต่างๆนะคะ ที่อยู่ใกล้เคียง สวยมาก วิวสวยมาก แล้วก็บรรยากาศน่านอน น่าทานของของร้อนๆ <laughs> ประมาณนี้นะคะ อันนู้นก็เป็นที่เดียวกันนะคะ แต่คนละฟาก คือมันจะมีถนน ถนนก่อนนะคะ ดูเรา เราก็ขึ้นมาถนนก็สูง คือขึ้นมาบนยอดเลยค่ะ ยอดดอย คือใครที่เคยมา ใครที่เคยมาม่อนสายลมนะคะ ก็ ก็จะทราบว่าสูงมากนะคะ บนยอดดอยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลักษณะห้องนะคะ ที่จะเป็นห้องคู่นะคะ ห้องติดกัน นี่นะคะ ก็จะ อันนี้ห้องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องติดกันนะคะ แล้วก็เหมาเลยค่ะ สองห้องคู่ นี่นะคะ ก็จะเข้ามา เข้ามาก็จะมี อ่า มีเตียงให้นะคะ อ่า จะเป็นพัดลมนะคะ ตรงนี้จะหนาวมาก จะไม่มีแอร์นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ อ่า แล้วก็มีโทรทัศน์ แต่ถ้ามานอนโดมนะคะ โดมแถวนี้จะไม่มีโทรทัศน์นะคะ ตามโดมจะไม่มีโทรทัศน์ แล้วก็บางโดมก็มี มีแอร์ บางโดมส่วนมากจะเป็นพัดลม ซะส่วนใหญ่นะคะ ตัวนี้ก็ แค่นี้ก็ว่าเย็นแล้วนะคะ ก็คือถ้ายืนระเบียงข้างนอกค่อนข้างหนาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเนี่ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำก็จะประมาณวันนี้ห้องน้ำก็สะอาดนะคะ ห้องน้ำสะอาด นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ แค่นี้ก็มา สัมผัสบรรยากาศก็ถือว่า โอเคนะคะ กับราคา ราคาห้องประมาณนี้นะคะ ซึ่งถ้าเป็นที่ อืม แถวเขาเขาค้อหรือภูทับเบิกนะคะ ค่าห้องอาจจะแพงกว่านี้นะคะ วิวก็อาจจะไม่เท่าตรงนี้นะคะ อันนี้วิวหลักล้านจริงๆนะคะ วิวหลักล้านบอกเลย คือสวยมาก ไปเขาค้อไปภูทับเบิกก็ไปบ่อยมานะคะ แต่ว่า คิดว่าตรงนี้ ค่อนข้างสวยแล้วก็เงียบสงบดี คนก็ไม่พลุกพล่านเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าคือหุบเขาเนี่ยสวย ส่วนมากเราจะเห็นเขาทำเป็นขั้นบันได มองแล้วสบายตาสดชื่นค่ะ แบบนี้ ที่นี่เลยนะคะ ที่ ข้างล่างนี่จะเป็น ข้างล่างนี่จะเป็นม่อนล้านนานะคะ ที่เป็นโดมนะคะ ที่อยู่ด้านล่าง จะเป็นม่อนล้านนา ทีแรกว่าจะนอนข้างล่าง คราวนี้ อ่า กลัวใน กลัวนอนที่โดมแล้วมันจะร้อน ก็เลยเปลี่ยนขึ้นมาสูงกว่า ม่อนล้านนานะคะ ก็เลยเป็นม่อนสายลมนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ม่อนสายลม ทีแรกก็ว่าม่อนล้านนาก็สูงแล้ว คราวนี้ม่อนสายลมนี่ต้องขึ้นมาสูงอีก อีก อีกขั้นหนึ่งอะนะคะ เนี่ยก็คือสูง สูงอยู่บนยอดเขาเลยค่ะ วิวบรรยากาศสวยมาก เดี๋ยวเรา มาถ่ายตอนกลางคืนให้ดูอีกทีหนึ่งว่า เวลาที่เขาเปิดไฟ แล้วจะสวยขนาดไหน นี่นะคะ ก็จะเห็น เห็นรถนะคะ วิ่งด้านล่างเลยนะเนี่ย คือวิวตรงนี้มันเป็นเหมือนหน้าผานะคะ หน้าผา รับลมดีมาก ห้องนี้คือรับลมดี ท่านใดที่อยากมาม่อนแจ่มนะคะ ก็เลือกเอาละนะคะ มี มี มีหลายรีสอร์ทมากเลย สวยๆทั้งนั้นเลย แล้วแต่ที่จะเลือกนะคะ วันนี้ก็ วนมาสัก สามสี่ห้ารีสอร์ทนะคะ มาจบด้วยตรงนี้นะคะ ม่อนสายลม ค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย